ไปไป เช็คก่อนเช็คก่อน ไม่อยู่เนี่ยลองกดเดินไปเลยลองเดินไปเลยดิแบบไม่ต้องถ่ายอะ
อ่ะฮะ มึงเอางั้นเลยเหรอ มันไม่เห็นเลยเลย
ไกลไปเร็ว มันไม่มีไง
ที่ก่อน
คุณจะเข้าใจหรือไม่ เขาจ้องจะเล่นคุณ
เฮ้ย
ไปดิ
รอ
เนี่ยแป๊บนึงนะ
อ่ามึง
ถ้ากูไปลายเนี้ยไอเหนือแป๊บนึงนะฟังก่อนถ้ากูไปลายตรงเนี้ยคือมันจะมีแสงสีชมพูบังหน้ากูอยู่แล้วผีมันจะว้าไปแค่ข้างหน้าถ้ามันไม่ได้มาจากด้านข้างอะยังไงกูก็รู้
เหรอ ก็ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นตามหลังกูมาถ้ากูตายก็รู้เรื่อง ว่าของกูไม่โง่
อ่า
<sighs>
ยินดีด้วยกดปุ่มให้ถูกต้อง ตามตำแหน่ง
ยินทำไม่ได้กดตรงไหนอะ
ขวามือ ใต้จมูกมึงชี้ไปมันจะมีปุ่มเห็นปุ่มไหมเฮีย
เนี่ย
ไม่เห็นไง
ปุ่มอะ ปุ่มสีน้ำตาลน่ะสีน้ำตาลตรงจมูกมันอะแถวๆจมูกกันนั่นมันจมูกหน่อยอะ
อ๋อข้างบนจมูก
อืม
ทำไมกูโดน
ไหนมึงบอกให้กูกด
มึงกดตรงไหนเนี่ยไอ้สัส
ก็บนจมูกไง
โอ้เข้าได้แล้วโอ้
เออ
มึงกดดีกว่าเนี่ย
ไม่มอสไม่
เดี๋ยวกูกดผิดอีกอะแล้วก็ต้องกดเริ่มใหม่อีกไอ้เหี้ย
เห็นด้านขวาปะปุ่มด้านขวาตรงแก้ม
ขวามือจากขวาจากฝั่งไหนจากฝั่งมันฝั่งหน้าเรา
หน้าเราดิ
เอาแก้มเลยใช่ปะ
แก้ม
แก้มอะตรงแก้มอะเออกด เอ้า
ก็บอกเลยมึงกด อินใส่ทางโค้งเฮ้ย
อ้าว
ใส่ขาโขง
มันบอกว่ามันจะโดน jump scare แล้วมันก็จะตัดจบไปเลย ไม่เห็นได้เลย
ก็ไปหามันดิ
มันอยู่นี่แหละเนี่ยมันอยู่เนี่ย ไปโดนจำอะ ไม่จำกูด้วย
เออ
อะอะไรทำไม
เอามันโดนคู่เนี่ยมันถือว่าผ่านแล้วไงก็ถ้าจำไม่ผิดมันผ่าน ใช่ใช่ผ่านเนี่ย
เป็นสองโหวตอะกินขาด
อืม เสียงเฮียอะไรอ่ะ
เราต้องทำอะไรเนี่ย
อ๋อ
อ่า
เชี่ย
เขาจะทำอะไร
อย่าถามกูกูยังไม่รู้เลย
อ๋อ
พวกมึงไม่เคยดูกันมาก่อนเหรอ
หืม
จำไม่ได้
ไม่ใช่กับไอเกมโหมดเฮียนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่า
ก็น่าจะเหมือนละ
หืม
มันจิ้มตูดมันทำไมวะ
อ๋อกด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 อย่าให้ไอ้นี่กดกด
I'd recommend that you keep the spring locks wound up. Your breathing and
คืออะไรวะ
to come loose.
อินกดกดอย่าให้มันไอ้นี่
You don't want them to get too loose.
คือ
อย่าให้มันอยู่ด้านล่างสุด
เห็นด้านหน้ามั้ย เอ้ยเฮีย ทำไมกูโดนอ่ะเปิดถูกแล้วนี่
มันอยู่ด้านหน้ามึงอะ
อืม ใช่มันอยู่ด้านหน้ากู
โอ้ยยังมาขึ้นอย่างนี้กดไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
ไม่ขึ้นทั้งแผงเลยเฮีย
I'd recommend that you keep the spring locks wound up.
กูว่าเนี่ยถ้ามัน จ้องอ่ะ เราอยู่นิ่งๆก่อนเว้ย
นะฮะ
Your breathing and your heartbeat are want them to get too loose.
เนี่ยใช่ใช่ใช่ ใช่ถ้ามันจ้องอ่ะ ห้ามกด
จ้องแบบจ้องจริงเลยใช่ปะ
Trust me.
อืม จ้องแบบเดินมาจ้องเราอ่ะ
เฮ้ยมันแดงน้ำแผงเลยเฮ้ย มันจ้องกูตอนไหนวะ
ของกูมันแดง3อันแล้วคือมันก็ฆ่ากูกดเลยเนี่ย
มันมองที่อื่นแล้วมันมองที่อื่นแล้ว
รู้จักพลังสิ่งที่เรียกว่า auto click ปะ
กูเชื่อใจมึงเนี่ย
นะ
นี่มันเหี้ย
มึงนี่นะ มึงนี่นะอ้าว
เอ้ย
น่าจะผ่านเหมือนเดิมมั้งกด W ไปเรื่อย
คือ ต้องเล่นอีกรอบ
ๆมึงลองกดไป ถ้าน่าจะต้องใช้มั้ง อ้าว
กูก็กด W เคาะแบบจังหวะเดิมไปเรื่อยๆนะ
As it should be in Funtime Auditorium.
อะไร เอ้ย อ้าว
นั่นแหละ
อ้าว
<laughs> เป็นไรเนี่ย
ไปรัน
ยูทูบไม่น่าเชื่อถือ
ไม่เหมือนเกมจริงนี่หว่าโอกากาก